อ้าว สวัสดีครับ Chalor Rider นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปที่ขัวศิลปะจังหวัด Chiang Rai นะครับผม อ่า คือหอศิลป์นี่เองจังหวัด Chiang Rai คือ สองสาม วันนี้ครับเขาจะมีงานแสดงศิลปะฮะ เป็นตลาดศิลปะ จัดแค่สามวันครับ วันนี้วันสุดท้ายละ ก็เลยจะแวะเข้าไปดูซะหน่อยครับ เดี๋ยวว่าจะมีอะไรน่าสนใจนะครับ มาไปกันเลย อากาศช่วงนี้ก็เริ่มหายหนาวแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรเราขี่รถนะเราเย็นสบาย นี่ขัวศิลปะของ Chiang Rai เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะอยู่นะแถวแถวตรงข้ามสนามบินนะครับ แถวตรงข้ามแมคโครเนาะ แล้วเขาก็ย้ายไปเปลี่ยนไปอยู่กลางทุ่งเลยฮะ จะจะอยู่ใกล้สนามบินขึ้น สถานที่ก็จะโอ่โถงกว่าเดิมครับ อืม เส้นนี้ก็ยังยังมีก่อสร้างอยู่นะครับผม ยังดูไม่สู้เสร็จดีเท่าไหร่ครับ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าก่อสร้างนี่มันทำให้ถนนแคบลงครับ เราค่อยๆไปไม่ต้องรีบแซงนะ ดูเจ้าถิ่นเขาไว้นะ ถ้าเจ้าถิ่นเขาไม่แซงเราก็ไม่ต้องแซง โอเค แถวนี้ถนนดีแล้วครับ เมื่อกี้เห็นควันดำไกลๆคันนี้เปล่า <laughs> น่าคันนี้จริงๆด้วย โอ้ วัยรุ่น อ่า เอาไง โอ้ เสียงท่อ เสียงท่อ ปล่อยเข้าไปครับ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันข้างหน้าเลย น้ำมันเริ่มเหลือสองขีดละ แวะปั๊มเขียวนี่ก็ได้ แวะปั๊มแป๊บหนึ่งครับ เจ้า Nightster เก้าเจ็ดห้า นี่ตามสเปคแล้วมันต้องเติม เก้าห้า นะครับ แล้วยิ่งไปจูนมันแล้วด้วย มันเป็นจูนน้ำมัน เก้าห้า มา โอเค ไปกันต่อครับ อุ้ย น้ำมันไม่ขึ้น <laughs> เป็นงี้แหละครับ ตอนเติมใหม่ๆ เข็มมันจะยังไม่ขึ้น ก็ต้องขี่ไปสักแป๊บหนึ่งก่อน สัก ห้านาที สิบนาที เดี๋ยวมันก็ค่อยๆขึ้นมาเองครับ เป็นระบบนะ เป็นอย่างนี้ และข้างหน้าซ้ายมือนี่เดี๋ยวเราจะผ่านสิงห์ปาร์คพอดีครับ เดี๋ยวผมชะลอให้ดู ช่วงนี้มันยังไม่มีงานอะไรครับ เดี๋ยวมันมีงานบอลลูนเดี๋ยวแวะมาดูให้ครับ เออ สิงห์ปาร์ค มีไร่ชาอยู่ข้างในครับผม มีร้านอาหารไร่ชา มีร้านพิซซ่า ผ่านแถวนี้นี่ต้องเช็คก่อนนะครับว่ามีคอนเสิร์ตไหม ถ้ามันจัดคอนเสิร์ตสิงห์ปาร์คนี่คือ รถติดยาวเลย ต้องเลี่ยงไปเส้นอื่นครับ อ่า เดี๋ยวซ้ายหน้านี่เราก็เข้าเส้นเลี่ยงเมืองครับ ที่จะไปทางสนามบินข้ามน้ำกกไปครับผม เส้นนี้เดี๋ยวเราก็ใช้ความเร็วได้ละ รถไม่น่าจะเยอะช่วงบ่าย บิดสบายๆ เนี่ยสองสูบ V มันดีเงี้ยครับ มัน เกียร์ห้าเกียร์หกงั้น แรงบิดมันก็มีฮะ มาทุกย่านเลยครับ โอเค เดี๋ยวเลยแยกนี้ไปก็เป็นสะพานข้ามน้ำกกครับผม มันมีไอ้ฟาร์มแกะอยู่เจ้าหนึ่งครับเพิ่งเปิดคนเต็มไปหมดเลย อยู่บนภูเขาทางซ้ายมือนั่นนะครับผม เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมพาแวะไปนะ ถนนเลี่ยงเมือง Chiang Rai นี่ ขี่สนุกมากครับผม ยาวๆไปได้เลยถึงนู่นเชียงแสนเลยครับเชียงของเลยครับ เอามา บิดยาวๆครับ อ่าเดี๋ยวเราซ้ายหน้านี้ครับก็จะไปถนนเลียบสนามบินแล้วครับผม หอศิลป์ใหม่นี่ก็จะอยู่แถวๆตรงข้ามสนามบินนะครับ จริงๆผมเคยไปมาแล้วนะครับรอบหนึ่งหอศิลป์อันเนี้ยครับแต่ว่าตอนนั้นไปมันยังสร้างไม่เสร็จครับ อ่าเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางนี้ครับผม ใช่ใช่แล้วครับผม ถนนหอศิลป์เนี่ยแหละครับผม เขาเลือกทำเลได้สวยเลยนะครับทุ่งนาเขียวๆนะครับ บรรยากาศดี ข้างหน้านี่เหมือนมี ใครถ่ายรูปอะไรกันอยู่ โอ้โห รถสวยรถสวย อ่าเห็นแล้วครับหอศิลป์นะครับ เป็นแท่งๆสี่เหลี่ยมมา ดินสอ ขวามือนี่ครับ ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูว่าให้เราจอดรถตรงไหน ถึงแล้วครับตลาดศิลปะ จอดรถด้านหลัง อืมเหมือนจะมีวงดนตรีด้วย แต่น่าจะรอบดึก มีร้านอาหารทางขวานิดหน่อยครับโอ้แต่ร้อนน่าดูนะเนี่ย เดี๋ยวเราวนไปจอดรถด้านหลังครับ โอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้แหละครับ โอ้ร้อนน่าดู ข้างในแกลเลอรี่เขาคงไม่ให้ใช้เสียงครับเดี๋ยวผมคงเดินเก็บภาพเอาละกันครับ อืม คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่เหมือนมีเด็กคอสเพลย์ด้วยนะเห็นผ่านๆ ไปกันครับ ข้างนอกนี่ก็เหมือนจะมีพวกเวิร์กช็อปนะครับผม มีขายงานศิลปะด้วย แต่ช่วงนี้มันร้อนครับ น่าจะช่วงหลังหกโมงถึงจะเริ่มมากัน น่าจะเป็นลานเบียร์ โอเค ถึงเวลาอันควรครับ ก็ มีงานน่าสนใจหลายชิ้นครับ เป็นการเปิดหูเปิดตา มีตั้งแต่งานของศิลปินรุ่นเก่ารุ่นเก่าครับ ยันรุ่นใหม่เลยดีครับ แต่วันนี้มีประกวดคอสเพลย์กันเนาะ มีเด็กๆแต่งชุดคอสเพลย์กันเยอะเลย ผมพยายามถ่ายไม่ให้โดนเขาครับ เพราะเราไม่ได้ขออนุญาตเขาเนาะ ยังไม่ได้เดินดูร้านอาหารเลยไม่เป็นไร Chiang Rai มีหอศิลป์แบบนี้แล้วก็ดีครับผม เดี๋ยวเขาก็คงขยายให้มันใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆครับ นี่สมัยก่อนนี่ อยากดูงานศิลปะเยอะๆดี ผมต้องไปสิงคโปร์ไปดูเบียนนาเล่ที่สิงคโปร์นู่นนะครับผม โอเค กลับบ้าน แล้วเจอกันครับผม